<laughs> เอาติดเหรอ ติดกูก็แทงชึกเข้าไปดี ยีต้องแทงจึก นี่เป็นไงชนะลัมเบิล <laughs> เอาเมินกูบอกนี่แทงชึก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  เรียบร้อยแตก สวัสดีครับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมารีวิว สโมเกอร์ นะครับ ในร่างทาชิงิครับ <laughs> โคตรเท่เป็นไง ใช้เหรียญเซตเดิมนะครับ Attack เจ็ดสิบ ใช้อยู่ที่หกแท็กนะครับ สีแดงของผมได้แค่นี้ก็ซับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ไปเกมแรกดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปครับในแรง S มาครับในเกมที่หนึ่ง อื้อหือ โอ้โห ตัวโคตรเฟี้ยวครับ สายหมัดนะครับ โอเค เราจะไม่ยืนแช่นะ อืม เดี๋ยวให้เพื่อนไปก่อน <laughs> เราต้องหล่อยครับ มันก็จะคิวใครไม่ได้เลยครับ เพราะตัวมันกากขนาดนี้ ตึง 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 โอ้โห มีคนตายแล้วครับ ศพหนึ่ง ศพสองครับ เรียบร้อยครับ ศพแรกผ่านไปครับ โอ้โห ศพสองก็ผ่านไป สวยครับ โอ้โห เกมนี้อาจจะไม่ต้องลงมือเองนะครับ บอสใหญ่อย่างเรา อื้อหือ เงยหน้ามาโอเคจะนิกะครับ กูไม่อยู่ <laughs> ไปดีกว่าครับ ว่าไงคลิง อื้อแทงเข้าไปนี่ เอาหลบสวยครับ นี่ตีเข้าไปกระบวนท่า ชึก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  ตีอะไรเนี่ย โดดหนีนิกะ <laughs> โอเค เพื่อนเก็บให้แล้วครับ อื้อหือ ไปครับ เราไปเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่า <laughs> หนีโซโลครับ ยังไงเราก็สู้ไม่ได้นะครับ เราต้องเล่นไอ้ตัวพวกนี้นี่นี่ ไอ้ตัวบินเนี่ย ไอ้มิก ไอ้นกเนี่ย ตามตูดมันไปครับ <laughs> เอาติดเหรอ ติดกูก็แทงชึกเข้าไปดี นี่ นี่เป็นไง เจอสวนดาก <laughs> เป็นไง โดนไปแล้วครับเมื่อกี้ อุ้ย อื้อหือ โซโล โอ้ดีนะกูติดบูท มันเลยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อื้อ จึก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  ทิ่ม นี่ นี่เป็นไง โอ้โห ติด โอ้ แม่งเก็บเอื้อดแล้ว โอ้ ไม่ทัน อื้อ ชืบดอทสวยครับ อ่ะ โดดหนีก่อน เป็นไงครับ นี่เป็นไงสเต็ป ถอยก่อนครับ จังหวะนี้ <laughs> นักสู้ที่ชาญฉลาดจะไม่เข้าบวกตรงๆหรอกไอ้หนู เราหาจังหวะกัน โอ้โห กูโดนสี่ธง กูจะทำยังไงเนี่ย กูจะแก้เกมกลับยังไงเนี่ย <laughs> แก้เกม เฮ้ย มาดิ มาดิ เอาดิ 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 ยิกยัก ยิกยักอยู่ได้ เอาพุ่งชนแม่งเลย นี่ โอ้โห ดอทไม่ติด เอาดอทได้เว้ย ฟันธรรมดา ตีชึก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  เออ กูโดนอะไรหล่นลงมาเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย มันจะมีคนมาช่วยอีก ตัวกูก็กากพอครับมึง มึงมาช่วยทำไม เฮ้ย ไปครับ กลับจุดเริ่มต้นเนี่ยไหม ไปทางนู้นก็ไม่ได้ ไปนี้ดีกว่าครับ มา อะดอสสวย โอ้โห ดูแม่งเอ้ย ถ้ามันไม่กระตุกสักนิดอะเนาะ ทุกคนก็น่าจะดอสกันได้ทุกคนอะเนาะ แต่เกมแม่งกระตุก ติดกระตุก <laughs> นี่หมัดลาวา เจ้าพิภพ อุกกาบาต นี่ นี่ทุบเข้าไป ฮึ่ม ไง ขออนุญาตเอาอาคามาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวมันไม่ทันนะ โอเค ยึดก่อนนะครับ ชึบ ตาแรกไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะครับ ทาชิงิเราทำอะไรไม่ค่อยได้ คือมันเล่นยากมากอะ ที่ผมลองจับตัวก็บางด้วย โอเค จบไปกับเกมแรกนะครับ เอาอาคามาช่วยบวกนะครับ ช่วยประมาณ สามสิบ วิท้าย ผลงานก็จัดอยู่ให้ว่าค่าสองนะ <laughs> มีคนกดโกรธก็ได้นะครับ โอเค ไปดูในเกมสองเนี่ยครับ มาเอาจริงดีกว่า มาครับ มาในเกมสองเหรอ กูไม่ได้ถ่วงนะเว้ย เดี๋ยวมึงคอยดูเถอะ โดดลงไป เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย เห็นแวบๆ โอเคนะครับ ยึดไปก่อนจังหวะนี้ ชึบ มีใครมาไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับ ทำไมมันเงียบจังวะตรงนี้ <laughs> ทางสะดวก ลุย ว่าไงกับเบอร์ จึกเข้าไปหนึ่งทีครึ่งหลอดครับ นี่เป็นไง <laughs> สู้พี่กับไอ้หนู นี่ไงกระบวนท่าจิ้มชึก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  โอ้โห แม่งดอทได้ ดอทดินี่ ตี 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 โอ้โห มังกรเพลิงจากวัด โอ้โห มาดิ มาดิ ชึบดบได้เว้ย อุ้ย โอ้โห กระบวนท่ามันสู้ไม่ได้เลยอะ ยีต้องแทงจึก นี่เป็นไง ชนะลัมเบิล <laughs> โคตรโหด อะไรกูเห็นมึงนะ เบนเหรอ ฮะ ฮะ ดอทหนึ่งที โอเค รอลุกนะ เอ้าโห ไม่ต้องลุกแล้วแตกไปเลย กะแล้วหลบก่อนครับ อืม เฮ้ย หลบก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องหมัดคลองมาแน่เลยนะ หมัดคลองยักษ์อะ โอเค เขาเคาน์เตอร์ไปแล้ว โอเค เขาเคาน์เตอร์นะครับ อืม ยังไงดีเนี่ย สู้ไม่ได้อะครับ ถ้าเข้าไปก็ตายนะเนี่ย ยึดเนียนๆก่อนนะ โอเค มันไปละ แล้วมันก็คงต้องกลับมาแล้วล่ะ ดอทออก โอเค สวยครับ วิ่ง วิ่งสิ วิ่งลูก วิ่งสิลูก โอ้ วิ่งติดวูดด้วย โอ้โห สู้ไม่ได้ครับ เถียงกลับไปไม่ได้เลย เดี๋ยวรีบเกิด อื้อหือ ไปดิ ไปดิ มาครับ ชึกเข้าไปปักเข้าไปทีหนึ่งครับแตกครับเอรี่เป็นไงโอ้โห อืมอย่าให้ได้อย่าให้เดือด แก้แค้นสำเร็จนะครับเออยึดธงกันนะ เกมนี้ชนะไหมเนี่ยโอ้โหหวั่นนะนะสามสิบวิครับ ตึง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 ไปธงนู้นเนี่ยครับโอเคถ้าเขาได้ธงนี้ก็มีโอกาสนะโอเคเพื่อนไม่เอาละ ยี่สิบเจ็ดวิกันให้ได้นะครับ เฮ้ยธงบ้านโดนน่ะโอ้โห เพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ธงนี้ก็เกรดเต็มเลย คือผมไม่ไปช่วยนะเพื่อนอะ ยังไงก็ไป ทำอะไรไม่ได้สู้โอ้โหดูโดนไคโดอีก โอ้โหคุณแทบจะร้องไอ้เหี้ยแพ้ก็ โอ้พุ่งก็สั้น พุ่งเท่าหางอึ่งไอ้ เรียบร้อยครับ แพ้ครับเกมที่สองโอ้โห ดูผลงานนะครับโอ้โหคิวไปสองยึดไปสองนะครับโอ้โหแต่แม่งมีคนคิวไปเจ็ดครับไอ้ฟรีเนี่ย โอ้โหไม่แปลกครับ อี เอ็กซ์ โอเคเดี๋ยวไปดูเกมสุดท้ายนะครับ มาครับในเกมสุดท้ายขอกู้หน้าคืนได้ไหมเนี่ย ใครมีก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ แนะนำว่าอย่าเล่นนะครับ <laughs> มันไม่ควรนะครับ มันมี damage ก็เบาๆแล้วผมว่ามันไม่แรงด้วยนะแล้วมันก็ตีช้าด้วยอะไรด้วยโดยภาพรวมไม่ควรเอามาเล่นนะครับตัวนี้ โอเคให้ผมเล่นคนเดียวพอนะครับโดนด่าคนเดียว โอเคอ้อมดีกว่ามั้งเนี่ย อืมอืมอืม จึกเข้าไปครับนี่ตีตีกูต้องได้กูเนี่ยกูต้องได้เอาดิ ตีเข้าไปตีเข้าไปชึกชึกชึกปาบนี่เป็นไงพันเก้าแตกเข้าไป <laughs> นี่กะเหรอหนีกันดิ กูมันจะเอากูมันเอากูกูไม่ปิวนี่อีก <laughs> อ้าวเมินกูเหรอนี่ไงแทงชึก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  เรียบร้อยแตก <laughs> นี่เป็นไง <laughs> เจอไม้บอง โอ้โหคิวได้ไงวะเนี่ยคิวนิกะ ชึกเข้าไปนี่นี่ตีตีตี นี่หลุดธงไปดินี่นี่เป็นไงข้อดีก็มีอยู่ทำให้ฮิตไวอุ้ยหือ อุ้ยมีความถึกอยู่นิดนิด หน่อยหน่อยอย่าไปไหนล่ะ มานี่กลับมา เออถ้าตื่นแมวก็กูติดบูทอีกมึงแตกไม่ต้องห่วงไม่ต้องเรียกแม่เลยอย่างงี้อือโอ้โหเขาดอดได้ โอ้โหแม่งบินชน กูตายเลยทีเดียว โอ้โหทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับสภาพตัวผม <laughs> ตอนนี้ ตัวมันกากเกินไปอ่ะโอ้โห แก้แค้นมันได้ไหมเนี่ยโอ้แม่งไปเก็บเลือดอีกโอ้โหเต็มแม็ก <laughs> ฟื้นกำลัง <laughs> สโลครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องพุ่งไปทางนู้นเราไปดักทางนู้นครับ ชึกเข้าไปนี่นี่เป็นไง มีโอกาสอยู่โอ้โหติดบูทอีกจึ๊บหลบก่อนครับ ฟันแทงจึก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 นี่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 โดนฮิตหลังมันไง <laughs> ยืนหลังกูจะโดนเฉย <laughs> โอ้ยอย่าสู้ไม่ไหว อ้าวหมดบูสตีไปตีนี่นี่เป็นไง หมดบูสก็แตกได้เว้ย <laughs> โอ้จบสวยนะตรงนี้สิบเก้าวิติกะมาอีกแล้วอื้ออื้อขวางมันไว้ อย่ายึดอย่ายึดชึกเข้าไปนี่นี่เอ้ยไม่ตาย นี่ก็ตายไปซะ โอ้โหห้าธง ชึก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  โอ้โหจบสวยครับห้าธงโอ้โห โอ้โหโคตรโหด ทีมผมนะโคตรโหดไม่ใช่ผม <laughs> ไปดูใน เกมสุดท้ายเนี่ยครับผลงานของเราโอคิวผมว่าคิวไปเยอะอยู่นะตอนเนี้ย โอ้โหคิวไปสี่ตัวครับ โอ้โหตอนนี้ก็ เอ็ม วี พี แบกได้ครับตอนนี้แต่ทำไมกูไม่ได้วะเนี่ยเหมือนเก็บซากหรือเปล่า <laughs> โอเคข้อสรุปสำหรับตัวนี้ไม่ควรเอาไปลงแรงนะครับไม่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะเป็นตัวสเต็ปที่เน่าที่สุดแล้วผมว่าที่ผมเล่นมามัน ยังไม่เน่าขนาดเนี้ยผมว่าควรเลิกเล่นนะครับแล้วก็ขายตัวมันทิ้งไปถ้าขายได้นะ โอเค <laughs> ก็จบไปครับสำหรับการรีวิวสโมเกอร์ร่างทาชิงินะครับโอ้โหโคตรกาก โอเคครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ